บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เรามาเล่นสปิ๋วกันครับ หน้าดินไม่ค่อยกิน ก็เลยมาหันมาลองเล่นสปิ๋วอีกที นะครับ ตกได้ประมาณ เกือบเกือบสองชั่วโมงแล้ว ปลาเพิ่งเริ่มเข้าครับได้ไปได้ไป สองตัว ปลาเริ่มเข้า ได้ปลาพรมหนึ่งตัวไซส์ประมาณครึ่งกิโลแล้วก็ ปลากระมังลายหนึ่งตัวไซส์ประมาณ ฝ่ามือครับ นี่ปลาเริ่มเข้าแล้ว เราเล่นเป็น ไม้ตายหนักนะครับ เพราะว่า น้ำเดิน นะครับน้ำเดิน ปกติจะชอบเล่นเล่น balance แตะแต่ว่าน้ำเดินเราต้องเล่นไม้ตายหนักนะครับ ส่วนไม้ตายเบาผมไม่ค่อยถนัด โอเคครับ มาลุ้นกัน ว่าจะมีปลาเข้าอีกไหม เข้าแล้วเข้าแล้ว ลากลากหน่อยลากหน่อย ลากหน่อย ลากหน่อยโอ้ โอ้ มีมีมีตัวครับมีตัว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 ครับมีตัวมีตัวโอ้โห ลอกลั่นเลยครับ ใหญ่ซะด้วยครับอันนี้ใหญ่กว่า โอ้ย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  โอ้ยปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ เมื่อกี้เราตั้งเบรกเป็น เบาเกินครับเมื่อกี้ รอบนี้ตัวอะไรครับรอบนี้ตัวอะไรครับ อุ้ย อุ้ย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  ยังไม่ยอมขึ้นครับยังไม่คนยังไม่ยอมขึ้น โอ้ยเป็นกำมังลายครับไซส์เกือบเกือบครึ่งโลครับ ไอ้ยะ มาแล้วมาแล้วแข็งแรงเว้ยกำมังลายรอบนี้เว้ย โอ้ยอ่ะ อิชา อิชา ปากล่างนะครับ โดนปากล่างนะครับ โดนปากล่าง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เบรกลั่นเลยนะครับเมื่อกี้ เราตั้งเบรกอ่อนเกินนะครับ ทำดุลิลละตัวที่สามนะครับงานสปิว ตัวที่สามงานสปิว นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ เกือบครึ่งโลครับเกือบเกือบครึ่งโล ประมาณสามขีด สามขีดสี่ขีดนะครับ ช่างเรา ตัวที่สาม บิสมิลลาห์ อือหือใส่โบโบครับ อืม ผมก็จะเกี่ยวธรรมดาครับ ปั้น ผมชอบปั้นเป็นเม็ดนะครับ ถ้าเวลาปลาเข้าผมก็ชอบปั้นเป็นเม็ดละ ถ้าเวลาปลายังไม่เข้าผมชอบ อจับจีบบิดตูดอันนึงแล้วก็ เป็น ปั้นเป็นเม็ดเม็ดขอหนึ่งนะครับ เพื่อเรียกฝูง อันนี้ฝูงมันเข้าละโอเคเราเป็น เป้าให้ปั้นเป็นเม็ด ทั้งสองขอเลยครับ นี่ครับ โอเค มาลุ้นกันครับ บิสมิลลาห์ ปั๊บโอ้ โอ้ยมีไส้เหมือนกันครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่คือ คืออะไรครับโอ้ย นึกว่าอ่อน โอ้ย ใหญ่เหมือนกันครับมีไส้ครับมีไส้เหมือนกัน อ่าน่าจะแพ้แล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยยัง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  ยัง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  อุ้ยแข็งแรงเลย ขนาดตึงแล้วนะ อืมอืมอืม อุ๊บน่าจะแพ้แล้วครับน่าจะแพ้แล้ว อุ้ย น่าจะแพ้แล้วอุ้ยปลาอะไรครับ น่าจะเป็นปลาพรมอีกแล้วนะครับโอ้ปลาพรมอีกแล้วครับแข็งแรงอย่างนี้ ใช่แล้วอุ้ยอุ้ย ปลาพรมปลาพรมอีกแล้วครับ อิโช อุฟอุฟ อุฟ ปลาพรมอีกแล้วสองตัวครับปลาพรม แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว เอ้ยยัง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 แพ้แล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์ อุ๊บเอ้ยไม่เข้า เดี๋ยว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  โอเค เข้าแล้ว ปลาพรมครับ ปลาพรมอีกแล้ว อืม อุ๊บ ตั้ง ตั้งก่อนตั้งก่อน นี่ ปลาพรมอีกแล้วครับ ปลาพรมปลาพรมอีกแล้วนี่ครับ มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้โหเก็บครับเก็บครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ มืดมาแล้วนี่มืดมาแล้ว มืดมาแล้ว อ่าครับ เรามาดูผลประกอบการของเราวันนี้นะครับ วันนี้หมานจัดนะครับในรอบเดือนนะครับ ในรอบหนึ่งเดือนนะครับ โอ้โหดูครับ อือหือ หลังจากที่เงียบไปหนึ่งเดือนนะครับ มีแต้มเลยครับ อุ๊บโอ้โหสี่ห้าโลน่าจะได้ มือเดี๋ยวไม่ไหวโอ้โห นี่ครับ อือหือ ปลากระมัง ที่เยอะๆก็น่าจะมีปลากระมังครับ ปลากระมังแล้วก็ อันนี้ปลาพรมครับ สองตัวครับ แรงโคกดีครับอันนี้ปลากระมังไซส์ใหญ่ๆครับไซส์น่าจะครึ่งโลครับตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ โอเคครับวันนี้ หมานจัดจัด ในรอบหนึ่งเดือนที่เงียบไปนะครับ Mantap bro.